สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ sarathai นำต้นสนหิมะมาฝากค่ะ ลักษณะเด่นของต้นสนหิมะนะคะ คือเขาเป็นไม้พุ่มค่ะ ที่มีการเจริญเติบโตช้า ดังนั้นจึงนำมาปลูกเป็นไม้กระถาง แล้วก็ทำไม้บอนไซได้นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะท่านผู้ชม พอเราเลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆ ต้นเขาก็จะเจริญเติบโตแล้วก็สูงใหญ่ขึ้นนะคะ ต้นสนหิมะจะมีใบเรียวเล็กแหลม สีเขียวฟ้าเหลือบเทาค่ะ ดูสว่างไสวสวยงามแปลกตาดีนะคะ เราสามารถปลูกต้นสนหิมะแบบปลูกลงดิน หรือว่าปลูกเลี้ยงในกระถางก็ได้นะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ช่วยส่งเสริมด้านความมั่นคง ความกล้าหาญ แล้วก็ความสง่างามค่ะ เพราะว่าจุดเด่นของต้นสนนะคะ ก็คือไม่ว่าเขาจะเจอสภาพหิมะ พายุหรือว่าความแห้งแล้งนะคะ อุปสรรคยากเย็นสักแค่ไหน ก็สามารถฝ่าฟันแล้วก็ก้าวข้ามไปได้อย่างสง่างามเลยนะคะ จึงเชื่อกันว่าหากใครนำต้นสนที่เหมาะสมนะคะ มาปลูกในรั้วบ้านก็จะช่วยทำให้คนในบ้าน มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็มีอายุยืนยาวด้วยค่ะ โดยปกติแล้วต้นสนจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคะ เขาก็อยู่ของเขาได้ค่ะ อีกทั้งยังมีรูปทรงของพุ่มแล้วก็ลักษณะของใบที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์มาแต่ไกลเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมที่จะนำต้นสนเนี่ยมาทำการประดับตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าเราจะใช้จัดกันทุกๆปีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงมีหลายคนค่ะนิยมนำต้นสนมาปลูกเป็นไม้ประดับเสริมความเป็นสิริมงคลค่ะ ข้อที่สองลักษณะของสนหิมะนะคะ เขาจะเป็นไม้ทรงพุ่ม ลำต้นแล้วก็กิ่งจะมีเปลือกสีน้ำตาลเข้มค่ะ แตกกิ่งก้านจำนวนมากทำให้รูปทรงพุ่มที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับกันค่ะ ออกทั่วทั้งกิ่งทั้งก้านเลยนะคะ รูปร่างลักษณะของใบจะเรียวเล็กปลายแหลมอวบหนานะคะ ใบจะมีสีเขียวฟ้าเหลือบเทาแปลกตาดีนะคะ โดยเฉพาะตรงปลายยอดออกเป็นกระจุกเลยค่ะ เป็นต้นไม้ต่างประเทศนะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทางตะวันตกของทวีปอเมริกาค่ะ ส่วนดอกและผลนะคะ รอเขาอีกสักหน่อยนะคะ แล้วเวลาเขาออกแล้วจะนำมาฝากอีกครั้งค่ะ ข้อที่สาม วิธีการดูแลสนหิมะนะคะ ข้อหนึ่งคือเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะ ข้อที่สองคือเขาต้องการน้ำปานกลาง ควรรดน้ำประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ควรรดน้ำบริเวณโคนต้นหรือนำกระถางไปแช่น้ำสักประมาณ สิบห้า วิก็ได้นะคะ ให้น้ำเขาซึมไปที่โคนต้น เพื่อกันโรคเน่าแล้วก็เขาไม่ชอบน้ำขังด้วยนะคะ ข้อที่สาม สนหิมะจะชอบดินแล้วก็เติบโตได้ดีก็คือดินร่วนค่ะ ที่มีการระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะ ข้อที่สี่อาจจะต้องบำรุงด้วยปุ๋ยกันบ้างค่ะ เพื่อความสวยงามสมบูรณ์นะคะ ข้อที่ห้าช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ อาจจะมีแมงมุมตัวเล็กๆค่ะมาชักใยแล้วทำให้สนเราเสียหาย เพราะฉะนั้นให้นำน้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำแบบเจือจางฉีดไล่ได้ค่ะ ข้อสี่การขยายพันธุ์ ใช้วิธีการปักชำค่ะ คือหนึ่งเลือกกิ่งที่มีความสมบูรณ์ไม่อ่อนหรือแก่มากจนเกินไปนะคะ แล้วให้ใช้มีดคมๆตัดกิ่งมาสักประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนค่ะ หรือว่าตามความต้องการก็ได้นะคะ ในลักษณะเฉือนทะแยงนะคะ แล้วข้อสองนำกิ่งไปแช่น้ำยาเร่งรากสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ข้อที่สามนำดินร่วนผสมกับขุยมะพร้าวใส่ภาชนะสำหรับปักชำค่ะ จากนั้นก็ทำการปักชำได้เลยนะคะ และข้อต่อมาก็คือพรมน้ำให้ชุ่ม แล้วนำถุงครอบปิดไว้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันค่ะ ข้อต่อมาให้ทำการเช็คการงอกของรากนะคะ เมื่อมีรากงอกก็ให้ย้ายปลูกในดินที่ระบายน้ำได้ดีต่อไปค่ะ ห้า ประโยชน์ของสนหิมะนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับตกแต่งบ้านและสวน ใช้ปรับตกแต่งภูมิทัศน์เป็นไม้ประดับสวนในสไตล์ยุโรปค่ะ ช่วยในการดักจับฝุ่นละออง เพราะว่ามีใบที่ละเอียดแล้วก็พุ่มหนา จัดเป็นแนวรั้วบ้านได้นะคะ ต้านทานลมแรงได้ดีค่ะ หรือว่านำไปทำบอนไซได้นะคะ เพราะว่าเขามีเนื้อไม้ที่มีผิวสวยแล้วก็ใบเป็นเอกลักษณ์ค่ะ โปรดกดติดตาม sarathai กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ